ผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับ
ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ
นะคะคำพิจารณาของศาล นะคะแล้วก็
คำวินิจฉัยของศาลนะคะ
ต่อจากนี้
ยังไม่ทันหายร้อนเลยค่ะท่านนายกแพทองธารนะคะ
ก็จะมีได้ หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณ
ก็ออกมาเคลียร์เองต่อหน้าสื่อทันทีค่ะ
ระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณสิบห้าวัน
ใครที่ยังไม่ได้ฟังนะคะต้องรีบมาฟังเลยค่ะ
ที่จะ ชี้แจงนะคะผลคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะคะดิฉันก็ขอน้อมรับนะคะคำพิจารณาของศาลนะคะแล้วก็ต่อจากนี้ก็จะมีได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ใช่ไหมคะประมาณระยะเวลาน่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามีเวลาประมาณสิบห้าวันที่จะชี้แจงนะคะก็ดิฉันเองก็จะทำให้เต็มที่นะคะในการที่จะบอกความตั้งใจที่แท้จริงนะคะว่าเรื่องของคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่าความตั้งใจเจตนาจริงๆเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยว่าดิฉันตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติเพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของเราเพื่อรักษาไว้ซึ่งชีวิตของกองทัพของทหารทุกคนเพื่อสันติภาพนะคะที่จะเกิดขึ้นในประเทศของเรานะคะดิฉันมั่นใจในสิ่งนี้มากๆแต่วิธีการที่ดิฉันทำเนี่ยอาจจะถูกใจและไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะคะก็แต่ยังไงก็ตามเนี่ยดิฉันก็พยายามจะพิสูจน์เรื่องนี้ให้ได้นะคะว่ามันเป็นความ ตั้งใจเป็นความพยายาม เกินเกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่ที่จะทำเพื่อประเทศชาติจริงๆเจตนาไม่มีอยากได้อะไรของตัวเองเลยนะคะแล้วก็ คิดอย่างเดียวว่าทำยังไงที่จะไม่ให้เกิดความวุ่นวายทำยังไงที่จะ ไม่ต้องสู้รบกันทหารไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อนะคะเพราะดิฉันเองก็คงรับไม่ได้ถ้า พูดอะไรกับทางผู้นำและทำให้เกิดผลเสีย เกิดการทะเลาะหรือเกิดการโกรธเคืองนะคะอันนั้นก็เป็นความตั้งใจจริงๆถ้าถ้าลองฟังดูจริงๆก็จะเข้าใจว่า ไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือสิ่งที่ตั้งใจแล้วก็จะใช้เวลา ที่สามารถชี้แจงได้เนี่ยชี้แจงให้ได้อย่างครบถ้วนนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็ต้องขอ ตั้งแต่เมื่อคืนมาเนี่ยนะคะก็มีคนส่งกำลังใจมาแบบอย่างไม่ขาดสายนะคะนี่ต้องขอขอบคุณมากๆแล้วก็ต้องขอโทษนะคะพี่น้องคนไทยทุกๆคนที่รู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องนี้หรือรู้สึกโกรธเคืองนะคะดิฉันเอง ขอยืนยันอีกครั้งว่าตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติจริงๆนะคะ ก็ต้องขอโทษในวิธีการถ้าไม่ไม่ไม่ถูกใจใครหลายคนนะคะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้ค่ะช่วงเวลาที่หยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะดิฉันเองก็ยังทำเพื่อประเทศชาติได้ต่อไปค่ะในฐานะคนไทยคนหนึ่งแน่นอนนะคะแล้วก็ยินดีนะคะยังมีแรงกายแรงใจ เต็มครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมที่จะทำงานต่อนะคะไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม อยู่ในฐานะไหนก็ตามก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พร้อมทำเพื่อประเทศชาติเต็มที่ทุกนาทีค่ะก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกท่านอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
จากนี้ก็ต้องรอดูว่าการชี้แจง สิบห้า วันนะคะ จะเปลี่ยนอะไรได้ไหม ใครอยากรู้เรื่องต่อจากนี้ค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ข่าวค่ะ แต่มันคือทิศทางของประเทศไทย กุ๊กกิ๊กก็จะพยายามนำมาอัปเดตทุกเรื่องให้ทุกท่านไม่ตกข่าว ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ